วันนี้ผมจะมาชวนพี่ทำรายการใหม่
รายการอะไรอ่ะ
คือแดกแต่เช้า
แฉแต่เช้าอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> คือตอนนี้คนเขาแบบมีประสบปัญหากันเยอะแยะไง หลายคนก็มาทำกับข้าวขายอะไรเงี้ย คิดว่าเรามาช่วยกันเขากันดีไหมพี่ น้องเขาตกงาน เขาเป็นเชฟ เขาตกงานจริง
จริงเหรอ นี่เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง ผมก็เลยลองสั่งมาให้พี่ชิม
อ๋อ
เขาเป็นเชฟอยู่ในโรงแรม แล้วตอนนี้เขาก็ทำแบบอาหารที่แบบทานง่ายๆครับ ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมูอะไรเงี้ย
เออนิวนิวเอาข้าวไมโครเวฟมาลองกินหน่อยดินี่อะไรคุณ
คุกกี้ครับ ขนมมันชื่ออะไรหรอ
ที่ไหน ออมเพจบ้านวาน
ใช่ ชื่อบ้านหวาน
คืออันนี้เขาไม่ได้ซื้อให้เราทำนะแต่เราซื้อเขามากินบานาน่าเออกินบานาน่าก่อน บานาน่า ตอนนี้คุณสั่งมาหลายอย่างเลยเหรอ
ใช่ เอามาลองทุกอย่าง
ของอันนี้นะบ้านวานนี่นะ อืมเป็นข้าวนม อร่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวหน้าพี่คืออร่อยจริง
อร่อยจริง
ใช่อย่างเงี้ยแหละอร่อยจริง
โอ้ คือหน้าพี่แบบ
อร่อยจริง
ขืนมากเลย ขืนขืนนะหน้าขืนขืนแล้วบอกอร่อยมากอ่ะ
อืมอร่อยอร่อย จริงเลย
อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยจริงอยู่ลองเบรกไปกินดิ
เอาไปกินเลยนะอันเนี้ย
งั้นเอาคนอื่นไปกินอ่ะอันนั้นเก็บไว้ให้พี่กิน <laughs> อร่อย
ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู
ผมไม่ค่อยกินผักชี
พี่ชอบกินไม่ชอบกินอะไรอ่ะ ผมจะได้ผมจะได้สั่งถูก
กินได้หมดอะ ยกเว้นแบบพวกเออผักชีถั่วงอกไม่กิน ผัก
อืม
ผักชีกินได้บางบางอย่างถ้าเกิดใส่กับในอาหารบางอย่างกินได้ นี่คือให้ชิมใช่ไหม
ใช่ ชิมหรือกินเลยก็ได้พี่
นี่ของของน้องที่เขาทำ
ใช่ครับ
เป็นเป็น
เป็นเชฟ
เชฟที่เกาะพิจิ
อยู่ที่เกาะพิจิ ปัจจุบันตกงาน สองปีแล้ว
อร่อยนะ
ต้องใส่ดีๆนะ
ทำไมถ้วยร้อนขนาดนี้เนี่ย แต่ดีนะที่ร่างกายทนมือทนไฟทนตีนทนเท้า ทนตรงทนสูงกูก็ทนหมดนะไม่เป็นไรหรอกแค่ความร้อน
เดี๋ยวคนจะไม่เคยได้ยินเหตุการณ์เรื่องส้นสูงส้นสูงอะไรเงี้ย
ไม่ต้องฟัง
เดี๋ยวพี่จะรำลึกให้ฟังสักนิดนึง
น้องอยากฟัง ผมถามจริงคุณเนี่ยเป็นแอดมินแล้วก็เป็นคนที่ทำรายการไอ้วันกรรชัยทำเพจวันกรรชัยอ่ะ คุณเป็นโรคจิตหรือเปล่า ทำเป็นโรคอื่น มึงต้องมาถ่ายอะไรผมแปลกๆนะถ่ายผมกินข้าวถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
True Man Show พี่เคยดู True Man Show ป่ะ
เคยจิมแคร์รี่ใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ ตอนเนี้ย <laughs> ผมกำลังทำให้พี่เป็น
คือแล้วคนที่ดูเนี่ยทำไมถึงต้องดู นึกออกว่าคือคนกินข้าวอ่ะแต่เขาไม่รู้นะว่าเราสั่งมามาถ่ายใช่ไหม
ใช่ ผมไม่ได้บอก
เขาไม่รู้นะเพราะว่าอันนี้เราเราไม่ได้เขาไม่ได้ขอเรานะเราเราก็แบบถ่ายเองอ่ะ อืม อร่อย ลักษณะเหมือนถวายให้พระกินเลยดู
อุ้ยถ้าถวายให้พระต้องเทรวม
ตอนตักข้าวแบ่งได้
ได้
เนี่ยดูดิ ขนาดบอกว่ามันก็ได้ยินนะว่าผมมันไม่กินผักชี สังเกตป่ะ ผมมัวไม่กินผักชีเกะกะเสียเวลากูอีก ต้องมานั่งเกลียด ผมไม่ค่อยกินผักชี แล้วกล้องกลับมาดูดิเนี่ย เนี่ย
ใส่ให้สวยๆเขาจะได้ถ่ายสวย
เนี่ย ทีมงานผมเป็นอย่างเงี้ย หืม ซีอิ๊วอร่อยมากเลยผมชอบซีอิ๊วแบบนี้
ไก่เกยนุ่มไหมพี่
นุ่มไก่นุ่ม
โอเคโอเค
คือธรรมดาเนี่ยกินจะกินแต่แบบซีอิ๊วมันจะเป็นซีอิ๊วหวานไงแต่นี่มันจะเป็นซีอิ๊วแบบดำๆเค็มๆอ่ะไม่รู้อธิบายไม่ถูก
อ๋อ
กินแล้วนึกถึงแม่เลยกินแล้วนึกถึงแม่เลย เพราะแม่เคยพาไปกินข้าวมันไก่แบบเนี้ย รสชาติแบบเนี้ย
โห นี่เขาน้ำตาไหลเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงถ้าถ้าเขาได้ยินเขาน้ำตาไหลเลยนะกินแล้วนึกถึงแม่
จะแต่น้องก็ทำอร่อยนะ
แล้วถ้าเกิดมีใครอยากส่งอะไรมาให้พี่กิน
หืม ซื้อดีกว่าคือคือของซื้อของขายอ่ะไม่ไม่อยากจะแบบไป เอามากินฟรีมาแบบอะไรเงี้ยคือคือจะส่งมาก็ได้นะไม่เป็นไรคือส่งมาก็ได้แต่ไม่ต้องส่งมาเยอะเอาพอประมาณอ่ะเอาแค่แบบอย่างเงี้ยจานหนึ่งสองจานห่อสองห่อพอแล้วไม่ต้องเยอะแยะมากมาย กินกินให้อิ่มท้องอ่ะเออแบบลงถามว่าลงได้ไหมลงได้ลงเถอะแบบอย่างเงี้ยจานหนึ่งสองจานอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการกระจายรายได้ช่วยเหลือกันผมว่าโอเค แต่บางทีถ้าเกิดลงเยอะๆแบบนี้ผมว่ามันลงไปเพื่อให้มันดูน่าทานไม่ใช่นะ คนที่เขาไม่มีโอกาสจะกินแล้วเขาเห็นของเต็มโต๊ะเขาจะมีคำถามในใจว่าคุณกินหมดหรือเปล่า แล้วเขาไม่มีกินอะอะไรแบบเนี้ยมันจะมีบางทีมันก็ใช่เหตุอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าใครหรือแซะใครหรือผมไม่ได้อย่างนั้นนะ มุมมองใครมุมมองมันแต่ผมมองแบบนี้เออ คนเขาจะด่าพี่ไหมเนี่ยไอ้คนด่าผมไหมเนี่ยว่าผมมีความคิดแปลกกว่าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยไปแตะเขาหรือเปล่าหืม
เราตัดตรงนี้ออก
ตัดออกอากาศใช่ไหมตัดออกอากาศใช่ไหม
ใช่
เอ้าพี่อู๊ดนี่ คนนี้แหม่มฮะทีมงานผมแล้วก็ฝั่งนู้นพี่อู๊ดนะครับเป็น พี อาร์ ของช่องสาม
อยากให้พี่เล่น เอ็ม วี อ่ะ
อะไรนะ
ที่เล่น เอ็ม วี
เขาจะแล้วให้พี่ไปทำอะไรอ่ะ
เป็นพระเอก
เอาโอเคขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มานั่งดูผมกินอาหารนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คืออย่างที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าอาหารที่สั่งมาเนี่ยนะครับก็คือเป็นร้านที่เขาก็มีขายผมก็ไม่ได้บอกเขานะว่าทางเราสั่งมากินอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งมาแล้วก็กินแล้วก็แล้วก็รีวิวให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับท่านใดเองก็ตามแต่นะครับต้องการที่จะรีวิวร้านหรือว่าจะจะให้ทางเพจวันกรรชัยลงให้ก็ส่งเข้ามาในเพจได้เลยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับในยามยากแบบนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ